สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส cng มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ หน้าแชมป์แล้วนะคะ ปี 2012 ค่ะ Toyota Hilux Vigo 2.7 เบนซินเกียร์ธรรมดาติดแก๊ส cng คันนี้ปี 2012 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาค่ะ เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power นะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ มีตู้หลังคา2 เมตร 10 พร้อมเลยนะคะขนของได้สบายเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งอะไหล่หาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโตโยต้านะ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ นี่ค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สวัสดีฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ แก๊สอยู่ด้านล่างนะคะ เป็น cng ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ ค้าขายก็ออกได้นะคะ ขอให้มี book bank เดินบัญชีแล้วก็มีหน้าร้านนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะคันนี้ ใครกำลังมองหารถกระบะเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊สนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยค่ะ ผ่อนสบายๆแค่ 4,000 บาทเองค่ะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ เครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน ติดแก๊สคันนี้ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ